คำว่าการสวดมนต์เนี่ยมนต์หมายถึงมนตระหรือมนตรีหมายถึงการให้คำแนะนำ เข้าใจไหมฮะถ้าเกิดแปลนะแปลอย่างนี้นะมนมน มอม้านอหนูตอเต่ารอเรือกาลันมนตระมนตรีหมายถึงการให้คำแนะนำ การให้การให้คำปรึกษา ใช่ไหมฮะทุกท่านฉะนั้นการสวดมนต์หมายถึงการกล่าวคำที่เป็นสิ่งแนะนำดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อให้สิ่งนี้มันประทับประทาบลงไปสู่จิตใต้สำนึกของเราเอง นั่นคือการพูดสิ่งดีๆคำดีๆให้จิตดวงนี้รับรู้เพื่อนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาเนี่ยนะฮะที่เทพเทวดาท่านสาธุกันเนี่ย แม้นจิตมนุษย์ฟังแปลไม่ออกก็ตามแต่เทวดาท่านฟังภาษาจิตออกครับทุกท่านเวลาเราสวดมนต์นี่จะมีกระแสของพระพร จะปกแผ่มาให้กับเรานะถ้าเกิดถ้าเกิดจิตใครนิ่งๆแล้วเวลาสวดมนต์แล้วคุณสัมผัสรับรู้ได้ก็จะมีกระแสของการปกแผ่มาให้กับเราเขาเรียกว่าการให้พระพร นะครับบุคคลผู้นั้นก็จะมีพลังงาน มีกระแสพลังงานของบทสวดนั้นน่ะคอยปกปักรักษาคุ้มครองนะครับฉะนั้นยุคนี้การสวดมนต์จึงต้องมีต้องเกิดขึ้น เพื่ออะไรครับเพราะการสวดมนต์คือการสร้างแรงสั่นสะเทือน ก็เพื่อให้มีรัศมีแห่งธรรมในการปกแผ่ออกมา รัศมีแห่งธรรมที่ปกแผ่ออกมาแล้วนะครับผมจะทำให้จิตมีพลังหรือว่ามีอำนาจในการขยายขอบเขตของตัวเองออกมานะครับการสวดมนต์เนี่ยทำให้จิตได้เกิดการเปิดตัวเปิดพลังงานแผ่ออกมาก่อน นะครับพอแผ่ออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นความคิดฟุ้งซ่านฟุ้งเฟ้ออะไรก็แล้วแต่ หรือมีนิวรณ์ในการร้อยร้อยรัดเราเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ จะถูกกระเทาะสลายทำลายทิ้งไป นะครับผม แล้วพอเวลาเราแล้วแล้วพอเวลาเราเข้าสู่การสวดมนต์เสร็จแล้วเนี่ย เรานั่งสมาธิ นะครับเรานั่งสมาธิแล้ว การจะรวมศูนย์จิตเข้าไปให้เล็กละเอียดลึกซึ้งเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะง่ายนะฮะมันจะง่ายเพราะกระแสความคิดหมดไป นะครับกระแสความรู้สึกที่จะมาร้อยลัดเราด้วยกิเลสก็หายไป นี่แหละเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องสวดมนต์ก่อน พอสวดเสร็จแล้วค่อยนั่งสมาธิ นั่งสมาธิเพื่อหลอมรวมกำลังจิตในเชิงลึก รวมศูนย์เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกัน พอรวมศูนย์แล้วจิตจะมีพลัง เขาเรียกว่าเกิดเป็นฌานได้ง่าย โอเคไหมครับพอเกิดเป็นฌานได้ง่ายแล้วปั๊บ เวลาเราน้อมปกแผ่ออกไป เขาเรียกว่าการแผ่เมตตา จิตจะมีพลังในการไปเชื่อมต่อแล้วเหนี่ยวนำสิ่งดีๆมาให้กับเรา นะฮะฉะนั้นก่อนสวดมนต์เนี่ยทุกครั้งเราต้องทำแบบนี้ แต่การสวดมนต์เนี่ยดีอย่างหนึ่งครับก็คือเสียงที่เราเปล่งออกมาเนี่ยมันจะสั่นสะเทือนบริเวณจักระที่ห้าของเรา ลำคอของเราเนี่ยมันจะมีต่อมที่เรียกว่าต่อมไทรอยด์ นะครับเป็นต่อมที่ใช้ในการสั่นสะเทือนทางคลื่นเสียงพลังงานเพื่ออะไรครับเพื่อให้พลังงานเนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือนบริเวณต่อมจักระตรงนี้ ร่วมกับบริเวณต่อม นะฮะร่วมกับบริเวณต่อมไพเนียลของเราตรงนี้ และพลังของคลื่นเสียงเนี่ย มันจะปกแผ่ออกไปครับลักษณะเป็นโครงข่ายพลังงาน พุ่งไปถึงเบื้องฟ้าข้างบน พอพุ่งไปถึงเบื้องฟ้าแล้วปั๊บ เทวดาทั้งหลายที่อยู่บริเวณตรงนั้นระแวกนั้นก็จะมารับรู้และมาชุมนุมประชุมเพื่อในการมารับฟังการสวดมนต์ของเรา ซึ่ง ลักษณะแบบนี้ครับทุกท่านครับ พอพอเวลาเราสวดมนต์แล้วเนี่ยเทวดาได้ยินเทวดาตามเสียงนั้นมามาร่วมสวดมนต์มาร่วมอวยพรมาร่วมปฏิบัติธรรมกับเรา แบบนี้เขาเรียกว่าการผูกมิตรผูกบุญสัมพันธ์เอาไว้กับเทวดาเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุคคลผู้นั้นจะมีพลัง มีบารมี เวลาเกิดเหตุคับขันอะไรก็แล้วแต่กระแสพลังงานที่เราเคยทำเอาไว้ที่เราเคยผูกมิตรสัมพันธ์เอาไว้ นะครับก็จะมาช่วยหักร้างหักห้ามหรือมาช่วยกัน เพื่อไม่ให้สิ่งที่เป็นอุปสรรคนะฮะในการปฏิบัติของเราเนี่ยเข้ามากระทบกระทั่งเรามากจนเกินไป ยกเว้นสิ่งเดียวครับที่เทวดากันไม่ได้ก็คือ อะไรรู้ไหมครับ รู้ไหมคืออะไร กฎแห่งกรรมนั่นเอง กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่สามารถที่จะเข้าไปก้าวล่วงได้ เพราะมันคือวาระคือชะตาของเจ้ากรรมนายเวร นะครับผม ฉะนั้น ถ้าเรามีกรรมวิบากกรรม สิ่งหนึ่งที่เราต้องกระทำเลยก็คือ ต้องน้อมในการปกแผ่บุญ